สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหนูนาวงกตศรีมังคละนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่ในรายการธรรมาภิบาลค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะสำหรับรายการของเราแล้วนะคะ อยากให้หลายๆท่านติดตาม เพราะว่าในเรื่องราวของการสนทนาวันนี้เราได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณ พระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกนะคะ จะมาให้ข้อคิดข้อธรรมเกี่ยวเรื่องของการดำเนินชีวิตของเรา อยากให้ติดตามกันค่ะ เดี๋ยวมาพบกันในช่วงถัดไปเลยค่ะ แล้วก็ทุกท่านก็อยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า wat praram9 กาญจนาภิเษกนะคะ ซึ่งหัวข้อธรรมในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากพระเดชพระคุณพระราชยานกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ จะมาให้ข้อคิดกับเราเกี่ยวกับในเรื่องของการเรามาดูกันนะคะว่าเหตุแห่งทุกข์และสุขเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ โอ้ย ทั้งทุกข์และก็สุขได้รับตั้งแต่เกิดมาแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> พระพุทธเจ้า ตรัสว่าชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์
เจ้าค่ะ
ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากกันการอยู่กับคนที่เราไม่รักของที่เราไม่ชอบ การไม่ได้อยู่กับคนที่เรารัก การไม่ได้ของที่เราชอบมันก็ เป็นความทุกข์ ความทุกข์จึงเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าความทุกข์เป็นเรื่องผิดปกติ เราก็จะอยู่กับมันได้ยาก
ค่ะ
ความสุขต่างหากอาจจะเป็นเรื่องผิดปกติ <laughs> คิดใหม่คิดใหม่
<laughs> เจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลองคิดใหม่ ทำไมถึงเป็นผิดปกติเพราะว่า มันไม่ได้มาบ่อย
เจ้าค่ะ นานๆมาทีค่ะ
อ่ามันไม่ได้สุขบ่อยๆ <laughs> อยู่ไม่นาน
แล้วก็อยู่ไม่นานเลยเจ้าค่ะ <laughs> ค่ะ
ความสุขบางทีก็เสี้ยววินาที ดีใจเสี้ยววินาทีตื่นเต้นเสี้ยววินาที เราก็รู้สึกว่าเราเป็นสุขใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็
กลับมาทุกข์ต่อ
กลับมาทุกข์ต่อ
เจ้าค่ะ
นึกถึงคนที่ ปีนภูเขาไป ยอดเขาเอเวอเรสต์นะ
ค่ะ
<laughs> ระหว่างปีนก็โอ้โห ลุยกันเหนื่อยถ้าก็เหนื่อยนะ ไปถึงแล้วก็ดีใจ ดีใจอยู่ไม่กี่นาทีหรอกต้องลง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ปีนลงอีก
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็มาคุยบอกดีใจมากที่ได้เป็นผู้พิชิต
อ่ายอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะ
<laughs> อ่า แต่ว่าบางครั้งบางทีความเหนื่อยเนี่ย มันก็เป็นความสุขนะ
ค่ะ
ความทุกข์เนี่ยมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าความทุกข์บางเรื่องเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม เหมือนกับการ การสูญเสียเนี่ยบางทีก็เป็นกำไร
อืมยังไงเจ้าคะ
การสูญเสียบางอย่าง เช่นเราเสียเหงื่อ เราซ้อมออกกำลังกาย
อ่า เจ้าค่ะ
เรา ซ้อมมวย เราซ้อมกีฬา เราก็สูญเสีย
เจ้าค่ะ
พลังงานไปนะเผาผลาญไป
ค่ะตอน ใช่ค่ะตอนนี้โยมก็กลับมาเล่นโยคะเจ้าค่ะ
อ่า
ช่วงเล่นนี่โอ้โหทรมานมากนะคะเหมือนทุกข์มากแต่ต้องอดทนเนี่ยกว่าจะผ่านแต่ละท่า
ทรมานปวดเมื่อย อ่าอดทน
<chuckles>
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่พอผ่านแต่ละท่าได้แล้วเนี่ยความทุกข์มันหายนะคะ
อ่า ความทุกข์มันหาย
มันเกิดการเกร็งกล้ามเนื้อแล้วมันเกิดการกระชับของกล้ามเนื้อขึ้นนั่นคือกลายเป็นสุขของเราเจ้าค่ะ
อ่า ใช่ฮะ เป็นความสุขของเราเป็นความแข็งแรง
เจ้าค่ะ
เป็นความเบิกบาน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นใน ในทุกข์ก็มีความสุขอยู่
ค่ะ
เหมือนกับในยาวนี่มันก็มีสั้นอยู่นะ
เจ้าค่ะ
อ่า อยู่ที่ว่าเราจะวัดกับอะไร
อืม
เราอย่าไปคิดว่า อ่า เหตุแห่งทุกข์เนี่ย มัน มันจะ เกิดขึ้น เพราะมีความทุกข์ บางทีเนี่ย
เจ้าค่ะ
สุขมากก็เป็นเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันนะ
ค่ะ
เออ สุขมาก บางทีทุกข์มากก็เป็นเหตุ เหตุแห่งความสุข อ่าเหมือนกับเราออกกำลังกายเต็มที่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เราต่อยมวย อ่า เราได้แชมป์โลกมาเพราะเราฝึกหนักนี่นะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า อีกคนหนึ่งฝึกไม่หนักพอ
ค่ะ
ถูกต่อย อ่า เสียแชมป์ไป อย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ความสุขตอนที่ได้แชมป์กับความทุกข์ตอนที่เสียแชมป์เนี่ย <laughs> มันก็แตกต่างกันนะ
<laughs> เจ้าค่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้น เราต้องมานิยามความทุกข์ กับความสุขให้ชัดเจนก่อน
ค่ะ
ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นสิ่งผิดปกติไหมทุกข์เนี่ย หรือว่าสุขกันแน่ที่เป็นสิ่งผิดปกติ
อืม สิ่งผิดปกติเออจริงๆแล้วมนุษย์เราเกิดมาจะต้องมีทุกข์มาด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า ใช่ฮะ
ค่ะแต่สุขก็ก็มาด้วยคือจริงๆเออถ้าโยมจะถามว่าสุขกับทุกข์เขาเป็นของคู่กันไหมเจ้าคะ
สุขกับทุกข์เป็นของคู่กันไหม เป็นของคู่กันเหมือนฝ่ามือ หลังมือหน้ามือกับหลังมือ
กับหน้ามืออ่า
เหรียญสองด้าน
เจ้าค่ะ
แล้วก็เป็น อะไรที่เหมือนกลางคืนกลางวัน
ค่ะ
เป็นหยินหยาง
เจ้าค่ะ
อ่า ทุกครั้งที่มีสุขเนี่ย ก็มีทุกข์ ทุกครั้งที่มีทุกข์ ก็มีสุข
ก็จะมีสุขเจ้าค่ะ
มองเห็นเลยว่า ถ้าทุกข์มาทีไรเนี่ย เราดีใจเลยแต่ว่าต้องมีสุข
อ่าแต่บางคนในช่วงมาอารมณ์ทุกข์มานี่คือ ยังรับไม่ได้ยังปรับอารมณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะอืม
อ่ายังยังรับไม่ได้ เช่นบางทีเนี่ย สูญเสีย สูญเสียอะไรสูญเสียญาติพี่น้องสูญเสียพ่อแม่สูญเสียปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาสูญเสียลูกสูญเสียอะไรหลายอย่างที่เราสูญเสียนะ
ค่ะ
หลายครั้งที่เราสูญเสียแต่ในการสูญเสียนั้นจะเกิดปัญญา
เจ้าค่ะ
ทุกครั้งจะเกิดปัญญาจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้น
ค่ะ
เช่นระมัดระวังไม่เป็นอย่างนั้นระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยระมัดระวังการกินระมัดระวังการเป็นอยู่มันจะตื่นตัวขึ้นมาเลยนะ
เจ้าค่ะ
สูญเสีย
ค่ะ
หรือบางทีถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนใกล้ชิดก็ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นว่าอ๋อบางทีคนใกล้ชิดก็ไม่แน่
ไว้ใจไม่ได้เจ้าค่ะ
อ่าต้องระวังเหมือนกันอะไรเงี้ยนะการสูญเสียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทุกคน
ค่ะ เจ้าค่ะ
มันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ก็จริงแต่มันก็เป็นเหตุให้เกิดสติ
ค่ะ
ปัญญาเป็นเหตุแห่งความสุขเหมือนกัน
เจ้าค่ะ แสดงว่าเราก็จะต้องมองในมุมบวกนิดนึงใช่ไหมเจ้าคะ
อืม ใช่ฮะ
เวลาทุกข์เข้ามาถึงตัวแล้ว จะต้องทำใจให้ให้เบาให้ว่างก่อน เพื่อให้จะรับรู้ท่านบอกว่าเดี๋ยวสุขจะตามมา
อ่าใช่ฮะ
แล้วเราจะมีวิธีการประคองความสุขให้อยู่กับเราได้ยาวนานที่สุดได้ไหมเจ้าคะ
ความสุขเป็นสิ่งที่อยู่นานไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าอยู่นานเราจะเบื่อ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเราเบื่อความสุขเราจะไปอยู่ไหน
อ่ะเราก็กลายเป็นทุกข์เลยค่ะ เพราะเราเบื่อแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเราเบื่อปั๊บเนี่ย
เออ เราเราทุกข์เลย
เราทุกข์เลยเพราะว่าเบื่อคือความทุกข์
เจ้าค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับคนที่เขาไปปีนหน้าผา
ค่ะ
ไปไต่ลวดสลิงไปทำอะไรสารพัดอย่างไปหาความตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะมันเบื่อความสุข
เพราะเบื่อ อ๋อ
เบื่อความปกติธรรมดา
อยากเหนื่อย
อยากเหนื่อยอยาก
<laughs>
หวาดเสียว
อ่า
อยากทดลองศักยภาพอยากสารพัดอยาก
เจ้าค่ะ
อืมก็เป็นอะไรที่เขาต้องไปหากิจกรรมที่เป็นลีลาอารมณ์ลีลาอารมณ์เนี่ยให้มันตื่นเต้นตลอดเวลา
ค่ะ
คนที่มีทุกข์แล้วไปเจอสุข
ค่ะ
เบื่อทุกข์แล้วไปหาสุขหรือว่าเข้าใจทุกข์แล้วเกิดเป็นความสุขอยู่กับสุขนานๆหนูนาบอกว่าทำไงถึงจะรักษาสุขไว้นานๆใช่ไหม
ค่ะ
ถ้านานๆปั๊บอะไรก็ตามมันจะเบื่อ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเบื่อปั๊บมันเป็นทุกข์เลย
อ๋อ ค่ะ
สุขเนี่ยชิมได้นิดเดียว
อ่าเพราะ
เหมือนกินข้าวอิ่มแล้วต้องหยุดนะ
ค่ะ อ่าเจ้าค่ะ ไม่งั้นเป็นทุกข์เลยค่ะ
อ่าเป็นทุกข์เลย
<laughs> น้ำหนักมาเลยค่ะ
อ่าน้ำหนักมาเลย
<laughs> เจ้าค่ะเออค่ะทีนี้วิธีการเมื่อเรารู้แล้วค่ะว่ามีทุกข์โยมก็เห็นในในบทธรรมะหรือในการที่พูดคุยกันในไม่ว่าจะที่วัดหรือในแวดวงคนปฏิบัติธรรมเขาก็จะพยายามหาวิธีการดับทุกข์แล้วค่ะทีนี้เราเราจะมีวิธีการดับทุกข์เขาอย่างไรแม้เราจะรู้ว่าทุกข์จะอยู่กับเราไม่นานก็แล้วแต่เจ้าค่ะ
วิธีดับทุกข์เนี่ยมันมีหลายสาเหตุด้วยกันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะราคะ
เจ้าค่ะ
ทุกข์เพราะโลภะ
ค่ะ
ทุกข์ทุกข์เพราะโทสะมีแค่นี้แหละมนุษย์ทุกข์เพราะลุ่มหลงโมหะ ทุกข์เพราะอิจฉา
เจ้าค่ะ
ทุกข์เพราะว่าเครียดแค้นพยาบาทชิงชัง ทุกข์เพราะว่านินทา ทุกข์เพราะว่าเสียเปรียบ
เจ้าค่ะ
ทุกข์เพราะว่าสูญเสียทุกข์เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณแต่ถูกประทุษร้าย
เจ้าค่ะ
ความทุกข์เหล่านี้มันเป็นทุกข์ที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากนักแต่มันเป็นอารมณ์ของมนุษย์ทุกคน
เจ้าค่ะ
เป็นอารมณ์ของมนุษย์ทุกคนที่พยายามจะบอกว่าฉันสำคัญนะ
ค่ะ
อ่าฉันสำคัญนะอย่างเช่นราคะ ราคะส่วนใหญ่ก็จะมาก็จะมีสองแบบ
เจ้าค่ะ
ราคะทางเพศ
ค่ะ
กับราคะทางทางด้านอารมณ์ความชอบไม่ชอบ
เจ้าค่ะ เหมือนผู้หญิงชอบแต่งตัวชอบซื้อของ
แม้แต่ อ่าใช่นี่ก็เป็นราคะ
อันนี้ก็เป็นราคะอย่างหนึ่ง
อ่าราคะอย่างหนึ่งบ้านสวยเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างต้องเนี้ยบ
ต้องสวย
แฟชั่นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อ่าตุ้มหูเพชรนิลจินดาพวกนี้มันเป็นลักษณะราคะจริต
เจ้าค่ะ
ทั้งสิ้นพอเรามีราคะขึ้นมามันมีความทุกข์
ค่ะ
ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องแสวงหามัน
พอเราไม่ได้เราก็ทุกข์นะ
อ่าเราอยากได้เพชรไปร้านเพชรเนี่ย
อ่า ค่ะ
สามีไม่เข้าด้วยนะ
ค่ะ <laughs> ปล่อยปล่อยให้เดินคนเดียวสามีเข้าห้องน้ำตลอดเวลา
<laughs> ปล่อยให้เดินคนเดียว สามีเข้าห้องน้ำตลอดเลยฉัน
<laughs> ค่ะ
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> หมดไปอีกหลายแสนใช่ไหมถ้าเข้าไป
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ามันเป็นความทุกข์ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ต้องเอาไปเก็บไว้ในธนาคาร
เจ้าค่ะ ค่ะ
ใช้ไปก็เกิดเหตุ
อ่าอันตราย
ถูก ฆาตกรรมมั่งถูกลักถูกขโมย
ค่ะ ค่ะ
ถูกฉกชิงวิ่งราวคือได้มาแล้วเนี่ยมันเป็นทุกข์หมดเลย
เจ้าค่ะ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้แค่ว่าวัตถุนะพอมาถึงทางเพศยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมฮะราคะที่เกี่ยวข้องกับทางเพศแย่งชิงกันอ่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกแย่งชิงบางทีก็ถูกสาดน้ำกรดนะ
ค่ะใช่ค่ะ เจ้าค่ะ
ถูกผู้ชายสี่ห้าคนแย่งชิงในที่สุดก็พิการไปพิการก็ได้อยู่กับแม่ไปทำศัลยกรรมก็ธรรมดาธรรมดาเป็นเหมือนกับเปรตเดินได้พูดกันอย่างนี้ก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ
ในความรู้สึกของคนอื่น
ค่ะ
แต่ในหัวใจของแม่คือนางฟ้าของของเขาอยู่เสมอมีคนคนหนึ่งถามเขาว่าเขามีชีวิตอยู่อย่างไรท่ามกลางความขัดแย้งอย่างนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ตอนที่เขา สวย
เจ้าค่ะ
เขาสวยจริงๆเอาเอารูปมาเปรียบเทียบให้ดู
ค่ะ
ตอนที่เขาสวยเนี่ยมีแต่คนอยากได้เขา
ค่ะ
นั่นเป็นเวลาที่เขามีความทุกข์มากที่สุดเพราะความสวย
ค่ะ
เป็นช่วงระยะเวลาที่เขามีความทุกข์มากที่สุด ความทุกข์ทางอารมณ์ เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์มากที่สุดเลย แต่ตอนนี้ เขาพิการ
ค่ะ
ทุกคนมองเขาเป็นเปรตเดินดิน เปรตเดินได้ เขาบอกว่าเขามีความสุขมากที่สุด
อ๋อ เหรอคะ
เพราะมีคนที่รักเขา
ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีคนรักเขามีแต่ราคะ
เจ้าค่ะ
อ่าไม่มีรักมีแต่ราคะ
ค่ะ ค่ะ แค่ในช่วงแรกของรายการหนูนาเชื่อว่าหลายๆท่านได้ข้อคิดกันไปแล้ว แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
การข้ามน้ำ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ได้เป็นความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องข้ามน้ำเนี่ยด้วยความปลอดภัย
ค่ะ
ก็
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมทุกท่านยังอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะ ก็อยากให้ฟังกันต่อเนื่องเพื่อจะได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตกันนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
มาถึงโทสะ โทสะซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์อีกอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
โทสะเนี่ยเป็นตัว ที่เราเรียกว่า ทำให้เกิดโทษทั้งคนโกรธและคนถูกโกรธ
อ๋อ
โทสะนี่แปลว่าโทษนะ
ค่ะ มาจากโทษเหรอคะ
โทษประทุษร้ายตัวเราเองด้วย
ค่ะ
ประทุษร้ายตัวคนอื่นด้วย
เจ้าค่ะ
คนที่ชอบโกรธ เป็นคนที่หน้าตาบูดเบี้ยว
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่เกรี้ยวกราด
ค่ะ
เป็นคนที่เพ่งโทษ จะเป็นคนที่เต็มไปด้วยความอิจฉา ริษยา นินทาพยาบาท
เจ้าค่ะ
อาฆาตเครียดแค้นชิงชัง
ค่ะ <laughs> รวมหมดเลยเจ้าค่ะ
<laughs>
<laughs>
เป็นคนประเภทนั้นจริงๆเลย
ค่ะ
ต่อให้เป็น ใครก็ตามเสน่ห์ก็จะหายไป
ค่ะ
แม่ที่เกรี้ยวกราดก็จะลูกก็จะไม่กล้าเข้าไปหาจริงไหม
เจ้าค่ะจริงค่ะ
อ่า นายที่เกรี้ยวกราด
ลูกน้องก็ไม่เข้าหาค่ะ
ลูกน้องเขาไม่เข้าหา
ค่ะ
เจ้าอาวาสที่เกรี้ยวกราดพระลูกวัดก็กลัว
ค่ะ
หรือผู้ปกครอง ที่เกรี้ยวกราดอาละวาด เอาแต่ลงโทษ คนก็ ไม่กล้าเข้าใกล้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยคำว่าพระเดชกับพระคุณ มันก็จำเป็นจะต้องใช้ ทั้งสองอย่าง
เจ้าค่ะ
ใช้ให้เหมาะสมคนคนที่ควรข่มยกย่องคนที่ควรยกย่อง
ค่ะ
พอประมาณ
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดความสมดุลขึ้นมา
อา เหมือนหยินกับหยางใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
นะคะ อันนี้ก็เรื่องของความโกรธที่ ที่โยมก็ทราบนะคะว่าคนที่มี อ่า โมโหร้ายหรือความเครียดแค้นแล้วก็ชิงชังคนเนี่ย จะมีโรคร้ายในระยะยาว
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ กลายเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็ป่วยง่าย
ใช่ฮะ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือ โกรธทำให้เกิด
ค่ะ
ถ้าใครไม่อยากเกิดอีก
ก็อย่าโกรธ
ก็อย่าโกรธ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม มนุษย์ของเราเนี่ยราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเนี่ยพอถึงจุด วาระสุดท้ายของชีวิตนะ จะสิ้นลมเนี่ย ราคะไม่มี
อืม
โลภะก็ไม่มี
ค่ะ
อิจฉาพยาบาทอาจจะน้อย
ค่ะ
แต่อารมณ์โกรธเนี่ยจะกรุ่น
อืม เพราะอะไรเจ้าคะ
เพราะมันแรงไง
ค่ะ
โทสะเนี่ยจะกรุ่นแรงมันละได้ยาก
เจ้าค่ะ
แล้วก็โมหะ โทสะโมหะเนี่ยมันกรุ่นมันเผาอยู่ เผากรุ่น ไฟสุมซวงเป็นไฟสุมซวงไฟที่มีแต่ควันไม่มีเปลว
เจ้าค่ะ อา
บางกองก็มี มีไม่มีควันด้วย
ค่ะ
ไม่มีเปลวด้วยแต่กรุ่นอยู่ข้างใน
ค่ะ โอ้ อันนี้ทรมานนะเจ้าค่ะ <chuckles>
อ่าใช่ฮะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าขบคิดเรื่องอะไรแล้วอะไรกำลังเผาไหม้ใจของเราอยู่ขณะนั้น
ค่ะ คนอื่นก็ช่วยไม่ได้
เพราะพูดไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
พูดไม่ได้ได้ได้แต่คุยกันธรรมดาฟังฝ่ายเดียวหรือบางทีก็หลับไหลไร้สติซะแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อารมณ์เหล่านี้มันก็จะนำพาไปให้เกิด
ค่ะ
มีโกรธก็มีเกิดมีกรุ่น ก็มีเกิด
ค่ะ
คำว่ากรุ่นในที่นี้เหมือนไฟที่ ไม่มีควัน
ค่ะ
ไม่มีเปลว
ค่ะ
ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับโมหะ
อืม
โมหะความลุ่มหลง
ค่ะ
อย่างโทสะเนี่ยเป็นไฟที่มีเปลว
ค่ะ อ่า นะคะ ทั้งหมดก็คือเหมือนเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่มนุษย์ต้องเจอ เมื่อมนุษย์เจอแล้ว ท่านบอกแล้วว่าวิธีการดับทุกข์ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครดับทุกข์ให้เราได้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะมีความ พยายามที่จะ ดูดกิเลส สร้างเครื่องมือดูดกิเลสขึ้นมา
อืม
แต่มนุษย์ก็ทำไม่ได้นะ
ค่ะ
ทำได้แต่เครื่องมือดูดเสลด
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ไม่มีเครื่องมือดูดกิเลส
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า กิเลสที่มนุษย์มีนั้นมันเป็นนามธรรม
เจ้าค่ะ
แต่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันเป็นรูปธรรม
ค่ะ
มันดูดไม่ออก
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าอ้าววิธี สยบ ดูดกิเลส ก็คือวิธีทำให้มันปรับสมดุล
เจ้าค่ะ
ให้ถ้าจะเปรียบเทียบ กิเลสเหมือนกับไวรัสก็คือ ให้มีวัคซีนมาแก้
อา วัคซีนหาที่ไหนเจ้าคะ
วัคซีนน่ะก็คือธรรมะนี่แหละ
เจ้าค่ะ
เช่นคน คนขี้เหนียวใช่ไหม
ค่ะ
วัคซีนคืออะไร
ให้เลยค่ะ
ให้
อา
อ่าคนโทสะวัคซีนคืออะไรเมตตา
ก็ เมตตา
อ่าไปเห็นความทุกข์ของคนอื่นเยอะๆ
ค่ะ
เออไปเห็นคน ง่อยเปลี้ยเสียขาตาพิการ คนปัญญาอ่อนคนที่อดมื้อกินมื้อคนร่ำรวยขี้เหนียวเงี้ยไปดูซิคนอดมื้อกินมื้อเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อืม
จิตใจก็จะเบิกบานแช่มชื่นจิตใจก็จะ
เจ้าค่ะ
มีพละกำลังขึ้นมา
ค่ะ
คนที่มีมากก็อยากจะช่วย คนที่มีน้อย
เจ้าค่ะ
คนที่มี โอกาสก็จะไม่แย่งชิงโอกาสของคนอื่น
ค่ะ
มีโอกาสดีอยู่แล้วเออ แต่ไม่เอา
อืม
ให้คนอื่นดีกว่า
ค่ะ
ไม่ผูกขาด
อ๋อ ไม่ยึดติด
ไม่ผูกขาดในโอกาสที่ควรจะได้
ค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าวานิชที่มีโอกาสจะได้โอกาสดีนะร่ำรวยมากเลยถ้าได้ตรงเนี้ย
ค่ะ
อืม แต่เห็นว่า ไม่เหมาะไม่สม
อืม
เขาก็ไม่ผูกขาด
เจ้าค่ะ เหมือนแบ่งปัน
ใช่ไหม แบ่งปันโอกาสให้กับคนที่ด้อยโอกาสอืม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่า มนุษย์ของเราทุกวันนี้มีความทุกข์มา เผชิญหลากหลาย แต่ขอให้เรามั่นใจว่าทุกครั้งที่เรามีสติ เราจะ ผ่านความทุกข์ไปได้
ค่ะ
เพราะความทุกข์เนี่ย มันเหมือนกับสายน้ำ
เจ้าค่ะ
ความทุกข์เหมือนสายน้ำ เราไม่สามารถจะทำให้สายน้ำเหือดแห้งไปได้หรอกเจ้าพระยาเนี่ยนะ
ค่ะ
การข้ามน้ำ ไปอีกฝั่งหนึ่ง ได้เป็นความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องข้ามน้ำเนี่ยด้วยความปลอดภัย
ค่ะ
ก็เหมือนเราก้าวข้ามความทุกข์
เจ้าค่ะ
บางทีก็ความทุกข์นั่นแหละที่พัดพาเราให้ไปสู่เป้าหมาย ใช้เป็นทางเส้นทางคมนาคม
อา ใช่ค่ะ
ขนสินค้า
ค่ะ
เอากิเลสนั่นแหละมาใช้งาน
อ๋อ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะท่านเจ้าคุณ
อยากจะได้อะไรก็อยู่ในน้ำหมด
ใช่ค่ะ
อยากจะล่องเรือก็อยู่ในน้ำ อยากจะทำอะไรก็อยู่ในถ้าเปรียบน้ำเหมือนกิเลสกิเลสเหมือนน้ำนะ
อา ค่ะ ก็หล่อเลี้ยงชีวิตเราได้ด้วย
ใช้ ใช่ฮะ
เจ้าค่ะ
ก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
อย่าไปคิดว่า จะไปกำจัดน้ำออกเพื่อไม่ให้มัน เป็นอุปสรรคในการข้ามไปฝั่งโน้น
ค่ะ
เราใช้เรือก็ได้
เจ้าค่ะ
เราว่ายน้ำก็ได้เราใช้น้ำมาเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค การคมนาคมทำได้สารพัดอย่างเลย
ค่ะ
ไม่มีกิเลสก็ไม่มีชีวิต
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเราบริหารจัดการกิเลสได้หรือไม่เราบริหารจัดการกิเลสอย่างไร
อืม ค่ะ
นี่ต่างหากที่
ที่จะต้องเรียนรู้ที่จะต้องใช้
จะต้องเรียนรู้ใช่ฮะ
นะคะ ก็น้ำก็หล่อเลี้ยงชีวิตน้ำคือกิเลสท่าน ท่านให้ข้อคิดชัดเจนและทำให้จำได้ง่ายด้วยนะคะว่าเอ๊ะ
<laughs>
ยังไงก็ตามทุกข์หรือสายน้ำเราต้องเจอมันตลอดชีวิต
อ่า
เจอจนวันตายเลยเจ้าค่ะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ แต่อยู่ที่ว่าจะตาย มันจะตายกับเราไปอย่างไรที่ทำให้เราไม่ทุกข์แล้วก็เกิดการคุกรุ่นอยู่ในใจ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ อ่า ก็เรียกว่าก็เรามาช่วงท้ายของรายการค่ะ ท่านเจ้าคุณค่ะ
<laughs>
คือทั้งเหตุแห่งทุกข์แล้วก็สุขเป็นของคู่กัน อยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้ทิ้งท้ายสำหรับหลายๆท่านที่ชมรายการในวันนี้นะคะ ว่าจะอยู่กับทุกข์และก็สุขอย่างไร ให้ไม่ ไม่ทุกข์ ไม่ให้ไม่ทุกข์แล้วจนทรมานเจ้าค่ะ
อ่า
<chuckles>
คือความทุกข์กับความสุขเป็นของคู่กัน ถ้าเราเข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องสุขแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่องลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกเหมือนกับทุกข์กับสุข
ค่ะ
เหมือนกับหยินกับหยาง เหมือนกับกลางคืนกลางวัน เหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคู่กัน เพศหญิงเพศชาย ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นของคู่กัน
เจ้าค่ะ
โดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะแยกจากกันได้ ลองคิดดูให้ดีว่า ถ้ามีแต่สุขไม่มีทุกข์ ทุกข์สุขนั้นก็จะกลายเป็นทุกข์ทันที
ค่ะ
ถ้ามีแต่ทุกข์แล้วไม่มี
สุข
สุขเลย
ค่ะ
ทุกข์นั้นมันก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
ไม่มีอะไรตื่นเต้น
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ย เพราะเราแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของเราทีละนิดทีละนิด ทีละนิดทีละนิดและเปรียบเทียบแก้ไขไป
ค่ะ
นั่นแหละคือวิธีบริหารจัดการ ไม่ต้องหนีจากความทุกข์
ค่ะ
ไม่ต้องหนีจากกิเลส เพียงแต่ว่าอยู่กับมันแล้วไม่ให้มันขย่ำเรา
เจ้าค่ะ
นั่นแหละคือความสุข
อ่า นะคะ ก็วันนี้นะคะ หลายๆท่านได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้เองนะคะ ทางรายการก็ต้องขอกราบขอบคุณ พระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเป็นอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ